โรงเรียนวัดอินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นนทบุรีเขต สอง ตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบแปดทับสิบสอง หมู่ สอง ตำบลเสาธงหิน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสาม คน ผู้บริหารโรงเรียนคือ นางสาวสิริวรรณ สังตระกูล จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบสอง คน วิสัยทัศน์โรงเรียน มุ่งจัดการศึกษาให้นักเรียนมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา มีวินัย ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยี น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กลยุทธ์ กลยุทธ์ที่หนึ่ง พัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา กลยุทธ์ที่สอง พัฒนากระบวนการบริหารจัดการของผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา กลยุทธ์ที่สาม ส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ การบริหารจัดการสถานศึกษาโดยใช้ วัดอินโมเดล W. Willing ความมุ่งมั่นและตั้งใจในการดำเนินงานเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับนักเรียน A. Action การลงมือปฏิบัติงานเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย T. Teamwork การทำงานเป็นทีมของผู้ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาของโรงเรียน I. Information การใช้และจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ N. Network ความร่วมมือของเครือข่ายในการดำเนินงานของผู้ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาของโรงเรียน หนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษา หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนาการศึกษา มีแผนพัฒนาการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบาย ครอบคลุมภารกิจของสถานศึกษา สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ การจัดทำแผนมีกระบวนการเป็นขั้นตอน ผู้เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการจัดทำแผน และผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา หนึ่งจุดสอง ดำเนินการตามแผนพัฒนาการศึกษา มีการประชุม ชี้แจง กำหนดผู้รับผิดชอบอย่างเหมาะสมในการดำเนินงานตามโครงการ มีการนิเทศ ติดตาม และนำผลไปใช้ในการปรับปรุงโครงการ จัดทำเล่มรายงานผลการดำเนินงานโครงการ สอง การจัดโครงสร้างการบริหารกิจการสถานศึกษา โรงเรียนวัดอินทร์จัดโครงสร้างการบริหารสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมาย ครอบคลุมภารกิจของสถานศึกษา มีการมอบหมายงานแก่บุคลากรอย่างเป็นระบบ จัดสรรทรัพยากรเพื่อสนับสนุนการดำเนินงาน และจัดให้มีระบบควบคุมภายในสถานศึกษา สาม การบริหารวิชาการ สามจุดหนึ่ง การพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา จัดทำหลักสูตรที่มีความสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยความร่วมมือจากทุกฝ่าย หลักสูตรมีองค์ประกอบครบถ้วน สมบูรณ์ ผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา นำหลักสูตรไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร และมีการปรับปรุงหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง สามจุดสอง การจัดกระบวนการเรียนรู้ ครูมีการวิเคราะห์ผู้เรียน เตรียมการจัดการเรียนรู้ ออกแบบกิจกรรม การเตรียมสื่อและแหล่งเรียนรู้ มีเครื่องมือวัดและประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ สามจุดสาม การพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ทางการศึกษา มีสารสนเทศ แผนปฏิบัติการ มีการระดมทุนเพื่อพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ สนับสนุนการใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยี มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี สามจุดสี่ การจัดทำระบบประกันคุณภาพทางการศึกษา มีการดำเนินงานตามระบบประกันคุณภาพภายใน จัดทำรายงานการประเมินตนเอง เพื่อพร้อมรับการประเมินภายนอก มีการเผยแพร่ผลงานการประเมินคุณภาพทางการศึกษา และนำผลการประเมินมาปรับปรุง สี่ การบริหารงบประมาณ มีแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการใช้งบประมาณ การมอบหมายงานอย่างเป็นระบบ ระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ติดตามการใช้งบประมาณให้ถูกต้องตามระเบียบ และจัดทำรายงานการใช้งบประมาณเป็นปัจจุบัน ห้า การบริหารงานบุคคล ห้าจุดหนึ่ง การจัดระบบบริหารงานบุคคล มีแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคล ที่สอดคล้องกับนโยบาย หลักเกณฑ์ และครอบคลุมความต้องการอัตรากำลังและสาขาวิชา จัดทำมาตรฐานภาระงานบุคคล มอบหมายงานที่สอดคล้องกับความรู้ ความสามารถ และความต้องการของสถานศึกษา มีระบบการประเมินผลการปฏิบัติงาน มีการรายงานผลการปฏิบัติงาน ห้าจุดสอง การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดทำสารสนเทศและแผนปฏิบัติงานเกี่ยวกับการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการเสริมสร้างขวัญกำลังใจ เสริมสร้างวินัย คุณธรรม จริยธรรม และส่งเสริมจรรยาบรรณวิชาชีพ ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรได้อบรม ดูงาน ปฏิบัติงานวิจัยและพัฒนาตนเอง จัดการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อเพิ่มความรู้ประสบการณ์ในการทำงาน และความก้าวหน้าในวิชาชีพ หก การบริหารทั่วไป หกจุดหนึ่ง การบริหารอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม มีแผนพัฒนาอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม เน้นการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ ปลอดภัย ส่งเสริมให้ผู้เรียน ผู้ปกครอง ชุมชน มีส่วนร่วมในการพัฒนาอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมในโรงเรียน หกจุดสอง การบริหารกิจการนักเรียน มีการจัดระบบสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการนักเรียน แต่งตั้งคณะกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง ดำเนินการตามแผนและจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนรายบุคคล มีการกำกับติดตาม และนำผลที่ได้ไปปรับปรุง หกจุดสาม การบริหารงานธุรการและงานสัมพันธ์ชุมชน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารงานธุรการ งานสัมพันธ์ชุมชน โดยเน้นความเป็นระบบ ถูกต้อง สะดวก และทั่วถึง มีการใช้สื่อเครือข่ายเทคโนโลยี เพื่องานธุรการ จัดกิจกรรมสัมพันธ์ชุมชน โดยเน้นการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้อง มีการติดตามและประเมินผล เจ็ด การเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมการบริหารการศึกษา เจ็ดจุดหนึ่ง การใช้นวัตกรรมการบริหารการศึกษา มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการที่เกี่ยวกับการใช้นวัตกรรมการบริหาร มีคณะทำงานที่รับผิดชอบการใช้นวัตกรรมการบริหาร เลือกใช้นวัตกรรมที่เหมาะสม สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร คำนึงถึงประโยชน์ ความคุ้มค่า มีการพัฒนาตนเอง และเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับนวัตกรรมการบริหารการศึกษา เจ็ดจุดสอง การคิดริเริ่มนวัตกรรมการบริหารการศึกษา มีการศึกษาความรู้ที่เกี่ยวกับนวัตกรรมเป็นที่ยอมรับ การสร้างนวัตกรรมการบริหารการศึกษา มีการวางแผน ริเริ่มทดลองใช้ การติดตาม รายงานผลการใช้ และนำผลไปปรับปรุง เผยแพร่ ส่วนที่สอง การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการบริหารจัดการสถานศึกษา หนึ่ง การศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ มีวิธีศึกษาหาความรู้เพื่อพัฒนาตนเอง เจ็ด วิธีดังนี้ หนึ่ง การฝึกอบรมตามหลักสูตรที่เกี่ยวกับการบริหารสถานศึกษา สอง การประชุมทางวิชาการ สาม การสัมมนาทางวิชาการ สี่ การศึกษาดูงานที่เกี่ยวกับการบริหารสถานศึกษา ห้า การศึกษาค้นคว้าผลการวิจัย หก การเป็นคณะทำงานที่เกี่ยวกับการบริหารสถานศึกษา เจ็ด การศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองที่เกี่ยวกับการบริหารสถานศึกษา สอง การประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ สองจุดหนึ่ง การประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการ มีการประมวลความรู้เชิงวิชาการเป็นหมวดหมู่ โดยจัดทำเป็นเอกสาร หรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งรวบรวมจากผลการพัฒนาตนเอง และจากแหล่งความรู้ต่างๆ และมีการปรับปรุงเนื้อหาสาระให้ทันสมัยอยู่เสมอ สองจุดสอง การประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาชีพ มีการประมวลความรู้ในวิชาชีพที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการสถานศึกษาด้านวิชาการ งบประมาณ บุคลากร บริหารทั่วไป และกฎหมายที่เกี่ยวข้องเป็นหมวดหมู่ โดยจัดทำเป็นเอกสารหรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์
สาม การนำความรู้และทักษะมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา กำหนดวัตถุประสงค์และเป้าหมายของการนำความรู้ ทักษะมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา จัดทำเป็นแนวทางการปฏิบัติ จัดประชุม วางแผนการนำความรู้และทักษะมาใช้ เน้นการปฏิบัติจริง รายงานผลการใช้นวัตกรรมบริหารการศึกษา และนำผลไปปรับปรุง และเกิดผลดีเป็นแบบอย่างได้
สี่ การให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพ มีการดำเนินการให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพในลักษณะต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง การนำเสนอผลงานต่อที่ประชุมระดับเครือข่าย หรือระดับเขตพื้นที่ สอง การจัดนิทรรศการแสดงผลงานในระดับเขตพื้นที่ สาม การนำเสนอในระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต สี่ การรวบรวมเป็นเอกสารเผยแพร่ ห้า การเป็นวิทยากรระดับเครือข่ายหรือระดับเขตพื้นที่ หก การนำเสนอเป็นวารสารทางวิชาการ